ค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ คุณยิ่งยง ขอสายคุณยิ่งยงแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ขอ
พอดี พอดีเพื่อนขับรถอยู่ค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนโทรกลับนะคะ
โอ้ยเพิ่นเว้าเป็นผู้ถือบ่ได้บ่
อ๋อ เปิดลำโพงเหรอคะ
เจ๊แดง จ้าเปิดลำโพงค่ะ เจ๊แดงก็บ่ว่างคือกันขอโทษหลายๆ โอ้ยเนาะเพิ่ง
อ๋อ เอาเพื่อนอยากพูด
ค่ะบ่ได้เอาโทรศัพท์มานำให้ให้ผู้หนึงถือไว้ให้ก็ได้ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะเจ๊แดงก็บ่ว่างขอโทษหลายๆบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำ
โอ้ครับครับครับห้าผมประเด็นเป็นราชการต่างจังหวัดมาช่วงนี้เลยอยากเพราะว่างนะครับ
เออก็นั่นล่ะ แม่นว่างบ่ตรงกันเลยยามเจ๊แดงโทรไปก็บ่รับเดะ
ครับย่ำหมู่บ้านนี่โทรมานั่นผมอยู่กับพ่ออยู่ผมขับรถไปเขาอยู่ครับเลยบ่ได้รับ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับอยู่กับนายอยู่
ค่ะ โทรมาตั้งสี่สายเจ๊แดงก็บ่ว่าง โอ้จักเฮ็ดหยังอยู่บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำแหมค่ะ
โอ้
เอาวางตัวเลขเลยเฮาเนาะ
ครับครับ ครับครับเอาว่าตัวเลขได้ครับ
จ้ะ
อ่าเจ็ดกับแปดครับสองตัวข้างบนพี่น้อง
เอาใส่ ใส่เจ็ดกับแปดอ่า
ครับเจ็ดกับแปดตั้งไว้ครับ
ค่ะ
แล้วก็สองสามสี่คือแถวที่สองครับ
สองสามสี่ค่ะ โอ
ครั้บเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ค่ะ
ครับ
แปดสองวะ
แปดสองแปดสามแปดสี่ครับคือคือหลักสิบครับวันนี้
แปดสอง แปดสี่ เอฟ ซี เริ่มถามหาแล้ว ถามหาแล้วจากเขาซีบ่คิดว่ามันสิเข้าซีเนาะโอ้โห
ครับ เอาครับถ้าสู่ใสมันมาตรงมันแม่นครับคนที่บ่ว่าคุยบ่มากกับตัง
อืม
ครับวันนี้อ่าเอาเลขวิ่งล่างน้ำน้ำบ่
เอางวดก่อนนี่ยังจับคู่ให้สิบเก้าเสียดายบ่ได้โค้งสุดท้ายบ่ได้ลงให้กับเจ้าเนาะ
ครับโครงการที่ส่งมาได้ได้แดงจะได้จะได้อันกระดาษนะครับผมนั่งเฮ็ดรอบสุดท้ายมันได้จะมันมา
แม่นเห็นอยู่ ก็ค่ายากจักยากหยังบ่ได้เอาลงให้โอ้ยเจ๊แดงก็
ครับครับครับเอาว่าเป็นอย่างครับ
น่าทำโทษเอาเอาไหม
ครับ
ค่าล่าง
วันนี้ทางทางล่างใส่ตกกอครับเอาแปดกับเจ็ดครับลงมาตั้งเป็นสองตัวก็ครับ
แปดกับเจ็ดค่ะ
ครับแล้วก็หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ครับ
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม โอ้โห
แปดหนึ่งแปดสองแปดสามครับ
แปดหนึ่ง แปดสอง
เลขผมมันสีคล้ายๆกันกับตัวข้างบนนะครับเลขมันจะออกแค่นั้นแหละมันบ่หนีไปไสดอกคือจังผมบอกสู้ทุกงวดนะครับ
แปดสาม โอ้ เอ้า
แค่แค่มันสิหนีกันแค่เมื่อกี้ตัวครับเลขมันดี มันนี่เป็นตัวเดียวกันนะครับสังเกตต้องรถ
ผิดแต่สี่กับหนึ่งเนาะข้างล่างติดหนึ่งข้างบนติดสี่
ครับแม่นครับ
อืมสอง
ครับงวดก่อนก็คือกันครับเพราะว่ามันก็มาคือเก่าครับมันไปไหน
ขันมาแบบนี้สิบ่เข้าทั้งบนทั้งล่างอีกบ่
โอกาสสูงครับงวดนี้ผมรู้สึกว่ามีความมั่นใจสูงอยู่รอบนี้ก็ทุกรอบเลยเพราะว่า วิ่งบนกับล่างมันตรงกันนะครับ
อืม
ครับ
ตอนนี้คนรู้สึกว่าสิเล่นหลักเจ็ดกันหลายที่เดี๋ยวนี้อาจารย์ใดก็ได้ มาตรงกันเลยงวดก่อนศูนย์กับหนึ่งมาตรงกันหลายคักแม่นบ่ งวดงวดนี้
ครับอ่าคือแต่ละสูตรนี้ อาจจะสูตรไปคนละแบบแต่ว่าได้ตัวเลขเหมือนกันนะครับ
แม่นแม่นคนละสูตรอยู่แล้วเหลียวเบิ่งเขาเจ้า
ครับมันคนละสูตรแต่ว่าได้ตัวเลขเหมือนกัน อย่างคนละคนเลขเจ็ดกับแปดของผมเลขแปดกับเจ็ดคือเลขมันกลับกันมันนะครับว่ามันอยู่ในตัวเดียวกัน
ค่ะ แม่น
ผมคิดว่ารอบนี้ทั้งบนทั้งล่างวิ่งบ่ผิดหวังครับเจ็ดกับแปดวิ่งไปเลย
เจ็ดกับแปด
ลักซิปพร้อมครับรอบนี้นะครับ
วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
แม่นครับรู้สึกว่ารอบนี้มีความมั่นใจก็ทุกรอบเลยครับ
ถ้ามันมาขาเดียวเราก็ขาดทุนนี่นั่น
เพราะว่า
คันมา คันมาขาเดียวแต่บนมันขาเราขาดทุนนี่เนี่ยตัวเดียวกันนี่ คัน
มันจะไงล่ะคือ
ไม่อันไต
คือถ้าเข้าว่ามันแต่เขาก็วิ่งทั้งหมดก็ได้ครับเจ็ดกับแปดก็ได้
ไม่อันไต
อืม โอ้ยข้างล่างมันก็เคยเข้าเนาะ
ไม่อันไต
ข้างล่างก็เคยเข้าของเจ้าอยู่ <laughs> จับคู่ให้ถูกพร้อมแม่นหนึ่งเก้าแม่เนาะ
ครับ
อือเสียดาย
ครับคืองวดก้อนนี้ผมให้สามกับสี่ข้างบนเนาะ
เสียดาย แม่น
แถวล่างศูนย์เก้าหนึ่งมันก็เลยมาศูนย์เก้าข้างล่างซะคือเลข
อืม
มันอยู่ในตรงที่ผม จัดให้เจ๊แดงอยู่ในแถวนั่นแหละครับ มันสิบ่เกินนี้ดอก
แม่น อื
ครับต้องเอา
วัน
ม
ไปเสี่ยงเบิ่งถ้าผู้มีทุนหน่อยก็ก็วิ่งทั้งหมดก็ได้ผมคิดว่าบ่พลาดดอกเจ็ดกับแปดเท่านั้น
เนาะ
คือทุกรอบแหละครับ
เนาะ
ลักสิบอีกต่างหากครับบ่มีหลักหน่วย
บ่ บ่
วันนี้
เมื่อฐานหนึ่ง
ฮะหลักสิบบ่
แม่นครับเจ็ดกับแปดนี่หลักสิบแล้วของผม
งวดว่างหันสี่สี่มันมาหลักหยัง สี่สองหรือสองสี่ว่างหัน
หลักสิบแล้วครับ
หลักสิบเนาะ
สี่สองนะครับหกสี่สองกับหลักสิบแล้วครับ
อืม บ่คาดคิดว่ามันจะมาสี่ถ้าคิดว่ามาสี่น่ะจะถูกแล้วนะ คิดว่ามันจะมาสามเนาะ
ครับ
งวดที่แล้ว
ตัวที่ผมมักมี เจ็ดสามของผมครับ
เจ็ดสามบ่ โอ้โห
แม่นครับ
ข้างล่างดิ
ข้างล่างที่ครับ ข้างล่างกันรักเจ็ดนะครับล่างกันเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะว่าผมมั่นใจบนมากกว่าล่างครับ
บ่ มั่นใจบนมากกว่าล่างเนาะเพราะล่างเห็นเห็นกันอยู่แล้วเนาะ แต่อืมเออบนบนบนเห็นเห็นกันอยู่แล้วแทบทุกงวดเด้แต่ล่างนี่
ครับ ครับ เพราะว่าเพราะว่าผมมีผมจะไปคำนวณจริงทางทางบนมากกว่า
อืม
ที่ที่ที่ร้อยกว่า คือเจ๊แดงซื้อเลขอะไรก็ทางครับให้ติด เจ็ดกับแปดเลยครับรอบนี้
แต่ว่า แต่ว่าของเจ้าจับคู่บ่ถูกเด้จักเที่ยได้บนน่ะเอ้ยเอ้ยมีงวดสิบเก้าเนาะสิบเก้าจับคู่ถูกบนบัดนี้งวดนี้ศูนย์เก้าจับคู่ถูกล่าง
ครับ ก็ ครับก็ก็คือถ้าผู้บ่มักตัวที่ผมจับให้ก็เอาก็ได้ครับเอาไปหาใช้ตัวอื่นก็ได้แต่ว่าอย่าให้ขาดเจ็ดกับแปดแบบนี้ก็พอ
อืม นะ แม่นแม่นแม่น
ครับ
เจ็ดกับแปดมาได้บนล่าง
ครับ
ตายเจ๊แดงคือเล่นศูนย์ไว้หลายแท้ เล่นศูนย์
โอ้ยผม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 ว่าสิบอกได้แบบอยู่ว่างวดนี้สูตรทุกสูตรผมมันบ่ติดศูนย์ผมคิดว่าศูนย์บ่มาครับรอบ
บ่
รอบนี้ นะครับ
อ๋อ
ถ้ามันมานี่เดี๋ยวผมสิบอกหรอกเพราะว่ารอบนี้มันมันบ่มาแหมคือจังรอบก่อนผมก็ว่าเน้นเน้นให้เน้นศูนย์เด้อก็ศูนย์ก็มาสินะครับ
บ่ อืม
คือวันนี้ศูนย์มันบ่ติดผมคิดว่าศูนย์สิบ่มีทั้งบนทั้งล่างล่ะ
คือติดศูนย์ไว้หลายแท้ว่ะ ให้เปลี่ยนใหม่เนาะเดือนสกาวว่าเจ้าก็โละตัวว่าซั่นเด้
ครับ
อืม
ถ้าเขาซื้อเขาก็ถ้าเขาลงได้เขาก็ไปลงครับเพราะว่าผมคิดว่ามันบ่ติดศูนย์นะเลขรอบนี้
พอเลขเซียนไชยา
เป็นเฮ็ดเป็น
เลขเซียนไชยาเพิ่นก็บอกว่าบ่มีศูนย์เลขงวดนี้ดับศูนย์เพิ่นว่า
ครับ
อืม
เพราะว่าหยัง สิบเอ็ดสิบสองสูตรที่ผมคัดคัดคัดมานั่งแล้วมาเฮ็ดไปเมื่อคืนนี่ที่โทรหาดินนำนำกับผมยากผมบ่ได้ว่างเลยอยู่หน้าคอมนะบ่ได้จดไว้
อืม
มัน มันบ่ติดศูนย์ไหมครับ
บ่ติดศูนย์แม่นบ่
ครับถ้ามันติดศูนย์เกินครึ่งหรือติดศูนย์จักสี่ห้าศูนย์นี่ก็จังรอบเมื่อกี้นี่ที่ผมพิมพ์ไปบอกเฮ็ดแดงรอบสุดท้ายว่าซื้อติดศูนย์ไปเด้อ
อืม
วันนี้ผมว่า
อืม
มันบ่มีแหมผมก็เลยว่ามันบ่น่าสิมีศูนย์นะครับ แต่ลองพิจารณาเบิ่งเลขดับมันบ่มีในกองฉลากดอกแต่ว่า
อืม
ในความคิดเฮานะครับว่ามันสิบ่มี
จ้ะ จ้ะ
ก็ลองเสี่ยงเบิ่งครับ
เจ็ดนี่เอาไปใส่หยังก็ได้ตัวเนาะ
ครับ
เจ็ดนี่เอาไปใส่หยังก็ได้ตัวเนาะ
ครับสำหรับผู้บ่มัก
<laughs>
ที่ผมจับให้ก็เอาใส่ตัวอื่นก็ได้ก็บ่ได้ว่าครับอันนี้ให้
จ้ะ
เป็นแนวทางเบิ่งฟรีๆกันไปฟรีๆบ่ได้คิดหยังหลาย
อืมค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับเสี่ยงก็ลองเบิ่งผู้ติดตามก็จังติดตามนะ
ค่ะ
เพราะว่าผมคิดว่าบ่ขาดหรอกครับเจ็ดกับแปดรอบนี้
เนาะเจ็ดกับแปดเนาะ
คือทุกรอบแล้ว หลักสิบ
เจ็ดกับแปดบ่พลาดแล้วเนาะ วิ่งเจ็ดวิ่งแปด
แม่นครับ ซื้อไปเลยครับมันวิ่งกับว่าผ่าน แต่ว่าอยากให้น้ำหนักอยากให้น้ำหนักมาทั้งเจ็ดสิครับ
ก็เข้ากัน บ่
ที่จังรอบก่อนนี่ผมมักสี่ศูนย์เนาะมันก็ได้ออกสี่สองซะ
อืม
รอบนั้นผมมักแปดมันก็เลยไปออกเลยออกสิบแปดถึงสิบเก้ารอบมันมันก็เลยบ่บ่บ่ได้กันนะแต่ว่าแต่ว่าตรงที่ผมมักนี่ผมว่าคิดว่ามันสิน่าอยู่ล่ะ
อืม ตัววิ่งเข้าอยู่เนาะ
ครับ เจ็ดนี่เจ็ดนี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
บ่
แปดนี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
อ๋อ
ตามที่มักนะครับ
อ๋อจ้ะจ้ะ สิได้เปลี่ยนใหม่เด้สิได้โละออกจากเครื่องนึงนะ ค่ะค่ะ โอเค
ครับ เพราะว่า มัน มันบ่มีแหมบ่ที่ว่าเพิ่นแหมสูตรแต่ละสูตรนะครับ
อืม ศูนย์บ่มีเนาะ
ถ้าสูตรมัน แม่นครับงวด งวดงวดก่อนนี่หกสิบสูตรศูนย์มันศูนย์มีอยู่หกเจ็ดสูตรพุ่นน่ะ ผมก็เลยบอกว่าให้ซื้อติดศูนย์ไปนำนะส่งไลน์ไปบอกเลย
อ๋อ แม่นแม่นก็เลยมั่นใจว่าศูนย์เนาะ
เจ๊แดงล่ะ ครับวันนี้ผมเฮ็ดแล้วเมื่อคืนก็เฮ็ดต้นๆอีกมันบ่มีศูนย์เลยมันพอผมว่าหั่นแล้ว
อืม อืม อ่ะค่ะค่ะ
ผมก็เลยว่าศูนย์ศูนย์บ่น่าสิมานะครับ
อืม
มันจะเจ็บให้มันล่อเอง
ค่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ผมคิดว่า บ่น่าพลาดหรอกครับลองเบิ่งครับ
ค่ะ
มันหมานิ่งๆด้วยทุกคนครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ให้ข้อมูล
ครับครับ
ขอบคุณแทน เอฟซีนำเนาะค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
เพิ่นก็ให้มาแล้วขอบคุณคุณยิ่งยงเนาะเซียนยิ่งยง เอาให้เบิ่งตัวเลขเนาะค่ะวันนี้เนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้องวดก่อนเพิ่นก็ให้หนึ่งเก้าเอ้ยศูนย์เก้าข้างล่าง งวดก่อนให้หนึ่งเก้าข้างบนงวดว่างหันหนึ่งเก้าเอ้ยศูนย์เก้าข้างล่าง เจ๊แดงเริ่มจะสับสนแล้วไปเบิ่งดีกว่า นี่ค่ะท่านผู้ชมเจ็ดกับแปดวิ่งบนเนาะค่ะ ตัวประกอบก็คือสองสามสี่ได้แก่เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสองแปดสามแปดสี่เนาะค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสองแปดสามแปดสี่วิ่งเจ็ดกับแปดนะคะ ข้างล่างเพิ่นก็มีตัวนี้ ข้างล่างแปดกับเจ็ดคือเก้าค่ะท่านผู้ชม นะหนึ่งสองสามตัวประกอบก็จับคู่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสามมีแค่นี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ หวยคุณยิ่งยงขอนแก่นเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ สิได้บ่หลงบ่ลืมแคปไว้แล้วก็เขียนไว้ หาหน้ากระดาษ <laughs> เลือกคัดสรรว่าตัวใดมาแห้ง พระอาจารย์ใด เซียนใดมาตรงกันก็จัดค่ะท่านผู้ชมเนาะ จัดค่ะ ขอท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาสองห้าหกห้านะคะ รวยๆไปนำกันต้องตาต้องใจ ตัวใด ตรงกับอาจารย์ท่านใดจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ เจ็ดสามนี่อยู่ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ เจ็ดสามอยู่ทั้งอ้าวแปดสามก็อยู่ทั้งบนทั้งล่างเด้ แปดสองก็อยู่ทั้งบนทั้งล่างอ้าว มันตรงกันไปหมดเลยค่ะ เจ็ดหนึ่งไม่ตรงเจ็ดสี่ไม่ตรง ตรงเจ็ด สองเจ็ดสามแปดสองแปดสามเนาะค่ะ อ้าวรวยรวย ขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ